สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธียืนยันตัวตนรับเงิน หมื่น บาทดิจิตอลวอลเล็ตผ่านแอปทางรัฐง่ายๆด้วยตัวเองดูรายละเอียดตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของช่องเราค่ะ ใครที่โหลดแอปทางรัฐและสมัครใช้บริการเรียบร้อยนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง กดไปที่นโยบายรัฐบาล ขั้นตอนที่ สอง กดลงทะเบียนรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตขั้นตอนที่ สาม กดยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ ขั้นตอนที่ สี่ กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ขั้นตอนที่ ห้า กรอก โอ ที พี ที่ส่งมาในโทรศัพท์ ขั้นตอนที่ หก กดตกลง ขั้นตอนที่ เจ็ด กดอนุญาต ขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเรียบร้อย เริ่มลงทะเบียนรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หมื่น บาท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาเวลา แปดนาฬิกาตรงเป็นต้นไปนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วยืนยันตัวตนได้หรือไม่ได้ยังไงสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หรือใคร